ถึงยังไงต้องไปไหว้ยาโม ยาโมเมืองราชสีมาท่านเป็นละสตรีใจกล้าคุณยาท่านเป็นคนโบราณถึงปีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเด
เมื่อวานนี้นะคะเราพาไปชมและก็ไปชิมข้าวแผะค่ะ ซึ่งก็เป็นอาหารโบราณโบราณของชาวโคราชที่นับวันจะไม่มีใครรู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราพามาชมและก็มาชิมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนโคราชนะคะ ซึ่งก็ปรุงรับประทานกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือผัดหมี่โคราชนะคะ ซึ่งจะบอกว่าใครมาเยือนโคราชแล้วไม่ได้ลองรับประทานเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงโคราช ผัดหมี่โคราชเป็นอาหารเอกลักษณ์ของชาวโคราชที่รับประทานกันเสมอในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะมื้อกลางวันในงานบุญ เช่น งานกรจุก งานบวชนาค แต่งงานหรืองานสมโภชอื่นๆ การผลิตเส้นหมี่จะผลิตในหมู่บ้านทั่วๆไป
ไปเที่ยวโคราชกันเถิด
แต่แหล่งผลิตที่สำคัญทำเป็นอาชีพส่งขายทั่วไป
จะนำเปิดเราไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วเขามีไสงามไสงามมีแต่งามใหญ่ๆ
ได้แก่หมี่พิมายอำเภอพิมายหมี่กระโทกอำเภอโชคชัย หมี่ตะคุอำเภอปักธงชัย
รากฝอยก็หอยระยา
หมี่กุจิกอำเภอสูงเนินหมี่จักราชอำเภอจักราชการทำเส้นหมี่ได้ถ่ายทอดสืบต่อกันมาเป็นภูมิปัญญาในการพลิกแปลงอาหารจากแป้งได้เป็นอย่างดี
เขาท่านาดูเจนดอกเด นาดูเจนดอกเด
เส้นหมี่โคราชมีลักษณะเส้นบางๆเหนียวนุ่ม ผัดหมี่โคราชถ้ารับประทานคู่กับส้มตำโคราชแล้วก็อร่อยอย่าบอกใครค่ะ
เบื่อไซก็ไปดูปราสา ทหินอยู่พี่ไม้ หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆสร้างไว้เทินกันนี่ตะพึด สูงใหญ่เราเป็นนาสายยืดนาเงืดใจครั้นเจนดอกเด
วันนี้พามาชมกรรมวิธีการปรุงแบบคร่าวๆ
นาเงืดใจครั้นดอกเด
เริ่มด้วยการเตรียมน้ำปรุง ซึ่งเป็นวิธีแบบสมัยใหม่เพื่อความสะดวกรวดเร็วค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็ไปบ้านด่านเขียนด่านเขียนบอนปั่นดินเผา
ประกอบด้วย เจียวหอม กระเทียม หมูสามชั้น มะขามเปียก
ปั่นนกปั่นปลาปั่นเต่าเสร็จแล้วก็เผาตะพึดตะพือ
น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เต้าเจี้ยว และน้ำซุปกระดูกหมู
พวกฝรั่งละเขายังมาสื่อ
เคี่ยวรวมกัน
พวกฝรั่งละเขายังมาสื่อเขาใช้ฝีมือปั่นคือเจนดอกเดเขาใช้ฝีมือปั่นคือเจนดอกเด
ออกมาเป็นน้ำปรุงสำเร็จแบบนี้ค่ะ
โอ้เขาปั่นอย่างคือดอกเด
ส่วนประกอบสำคัญก็ได้แก่เส้นหมี่ เนื้อหมูหรือไก่และไข่ไก่
ถึงยังไงต้องไปไหว้ยาโม
แต่สมัยก่อนว่ากันว่าจะใส่เนื้อปลาดุก
ยาโมเมืองราชสีมา
และไม่ใส่ไข่ค่ะ
ท่านเป็นละสตรีใจกล้า
แต่สมัยนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็นหมูไก่และใส่ไข่ด้วย
คุณยาท่านเป็นคนโบราณถึงปีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเด
ต่อด้วยถั่วงอก ขึ้นช่ายค่ะ ขั้นตอนในการทำ ใส่น้ำมันในกระทะตั้งให้เดือด นำเนื้อหมูลงผัด ตามด้วยพริกป่นตามชอบ
เขามาเกี่ยวกันมากเจนดอกเด
ใส่น้ำปรุงที่เตรียมไว้แล้ว ตามด้วยเส้นผัดให้เข้ากัน ได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วงอก
เขาใหญ่แต่ก็อยู่ปากช่องจะนำน้องไปส่องดูสัก
ขึ้นช่าย ใส่ไข่ พลิกกลับไปมา
ไปเที่ยวน้ำตกเขียวสวัสด
ตักใส่จาน
ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ
จัดด้วยการโรยถั่วงอก
อย่าให้ละฉันชวนอยากหลายหนทางก็ไม่ไกลนาไปกินดอกเดหนทางก็ไม่ไกลนาไปกินดอกเด
วางขึ้นช่าย มะนาว รับประทานกับเครื่องปรุงพริกป่นน้ำตาลทรายตามความชอบค่ะ ออกมาเป็นผัดหมี่โคราชรสชาติกลมกล่อมถึงใจ ทำให้ชื่อเสียงแห่งความอร่อยแบบนี้โด่งดังไปทั้งประเทศเลยทีเดียว
ถึงยังไงต้องไปว่าอย่าโม อย่าโมเมืองราชสีมาท่านเป็นละสตรีใจ
พูดถึงคุณค่าทางโภชนาการของผัดหมี่โคราชแล้วนะคะ ต้องบอกว่าครบทั้ง 5 หมู่ค่ะ แถมรสชาติยังอร่อยอร่อยถูกใจทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ ถือเป็นของดีอีกอย่างหนึ่งของเมืองโคราชที่ชาวโคราชภาคภูมิใจ แล้วก็บรรจุอยู่ในคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาที่ว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนค่ะ
ถึงยังไงต้องไปว่าอย่าโม อย่าโมเมืองราชสีมาท่านเป็นละสตรีใจกล้าคุณย่าท่านเป็นคนโบราณถึงปีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมาครั้นเจนดอกเด